สวัสดีครับ พวกเรา HUNNEH Channel หรือ HUNNEH Clip วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม ตาม challenge ของ TikTok เลย ที่เขาเล่นหลบขวดบ้าง หลบหม้อบ้าง หลบไหบ้าง
อ่า
หลบเมียไปไหนฮะ
หลบเมียมึงแล้วล่ะ
ไม่ค่อยดีวะ
แหมหูดีนะด้วย
โอเค ก็มีหนึ่งขวดน้ำ อันนี้คืออันนี้คือภาพตัวอย่างเลยนะ
อ่าอ่า
อ่าสองสองสองเลยนะไอ้สัตว์สอง สองขนุน
ไอ้จิ้มพริกเกลือได้
เออ ใคร ใครจะโดนมากสุด ใครโดนน้อยสุด มาชมกันนะฮะ ไป อ่ะมีมีอะไรจะพูดกับแม่ไหมพ่อแม่
แม่ครับ ผมอยากจะบอกเอ้ยไม่ต้องละ
ทำไมอ่ะ
ทีวีที่บ้านจำไป
โอเค อย่างนี้แม่แม่ไม่ดูแล้ว
ไม่ดูแล้ว
วันนี้จะ สามสองหนึ่งไป
เงยเงย
เงินได้แล้ว
พี่จะรู้มาไอ้สัส
เออ
สองแล้ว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 
ว่ามันแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะ
โอ้ย
ตายเหรอย้อนเราตายเก่าตายเลยย้อนเก่าตายเลยเหรอไอ้เหี้ยพอพอ
รู้มาก
เอาเอามาจบเกมแล้วไป
อ่ะ
เปลี่ยนคน
มึงเรียกเลย กูจะดูน้ำใจพวกมึงเลย
เฮ้ยพอเอาเอาไปจบจบจบเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
มา เอายังต้องตึงๆเอายังเถอะ หนึ่ง
เอียงก่อนด้วย
สองสามไป
ยังไม่แกว่งเลยสัตว์
แกว่งแล้ว
ผมไม่ได้ยินเสียง
วัน
เสียงโชคดีจังวะ
ไอ้เด็กกงสูงเลย เด็กมันต้องกงสูง
ไอ้เยี่ยมโชคดีจังวะ
เด็กกงสูง เด็กกงสูง
โอ้ยจัด
ไอ้เด็กมึงต้องกงสูงของมึงมันแรงไอ้เหี้ยขวดมันไม่ยอมหยุดเลยไอ้เด็กคน
อุ้ย
มึงตลกกูเนี่ย
ดวงดีเหลือเกิน
ไอ้เสือมันเสียนะวะ
เหี้ยเฉียดไปเฉียดมาได้
พี่เจ็บบุกใหม่เลยยี่อ่ะ อย่าพึ่งดัง หนึ่งสองไป
อุ้ยเขาเสีย
เออพอเนี่ยพอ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 มันเบาค่อยแกว่ง
เฮ้ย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 หลบได้
เฮ้ยมึงเหวี่ยง
เฮ้ยหน่อยเดียวเอง
เฮ้ยมึงเหวี่ยงทีดิ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมองเห็นปะวะ มีจังหวะหลังเลย
เหี้ย เฮ้ยมามามา
เฮ้ยพอก่อนไอ้เหี้ยขวดน้ำจะแตกอ่ะ
มึงหลบอะไร
สุดยอดว่ะ
มองมองขนาดนี้
สุดยอดอ่ะ
ชีเป็นหัวแล้วสัตว์
ไอ้กี้ที
ไอเนี้ย เจ็ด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 สามสิบแปดล้าน
อ่ะสามที โอเคสามที ไปเร็ว
กูต้องกลับไปขายของ
ได้เกมเดียวนั่นแหละกูว่าเอาจริง
เอายัง
เอาหนึ่งสองไป
อุ้ยหือ
เฮ้ยอะไร
ต่อดิ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร
เจ็บว่ะ
นึงเอาใหม่เอาใหม่ไม่โดน
อุ้ยเจ็บอ่ะ
ยังไม่เจ็บเลยเอามาเอาเอาเอาไปไปเลยไป
สัญญาณแล้วไป
ไปไป
โหสุดยอดเลยกูอ่ะ
เฮ้ยแน่นอนจริงเลยไปไปอีกไปอีก
ยืดตัวดิ
มึงต้องยืดตัวตรง
ยืดอยู่เนี่ยอุ้ยยืด
มึงต้องยืดมึงต้องยืดตรงตรงมึงต้องยืดตรงตรง
อ่ะไม่ยืดตัวเลย
ไอ้ที่ยืดที่อะไรล่ะอุ้ยที่อะไรล่ะอุ้ย
Headshot
ไปไปไปพอพอ
พอยัง
เอาพอพอพอ
อุ้ยเจ็บอ่ะ
แต่ว่าเรียก headshot
ไปไอ้ฟอง
โอ้โหเหี้ยแค่
โอเค
ไปละ
โดนไปกี่ทีโดนไปกี่ที
ห้าที
ห้าทีได้
ห้าทีคูณสี่ก็เป็นสามร้อยพอดี
เร็ว
ปิดตาเร็วปิดตาเร็ว
ปิดแล้วปิดแล้ว
เอาก้มไปสามสองหนึ่งไปเลยเงย
เงย
เงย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 
มึงไม่หลบ
หลบแล้ว
ไอ้ป๋อง
บอยหลบซ้ายขวาเอา
เออ
เอา
เออ
เงยเงย
ตั้งคอขึ้น
มึงต้องเงยอีก
ตั้งแล้ว
ไม่มึงไม่หลบเลยอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลบ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปก๊อฟ
มันมันเหมือนกับมีคนจับด้วย
ไม่มีไม่มีมัน
จับด้วย
ไม่มีไม่มี
แหวกทางให้
ท้ายท้าย
เขาเป็นคนบุกเบิก
จะไหว้ทำไมเราไม่ต้องไหว้มามามาตัดหัวเอาตรงเลยตัดมันหน่อยทาแป้งก่อน
มันมีคนจับเหวี่ยงไว้แต่
พี่เอาลองทรงนะครับ
แต่มึงไม่ตั้งคอหลบเหมือนพวกกูมึงไปงอคอหลบ
มึงให้เลือดไม่เดินเลยเหรอไอ้เหี้ยเลือดไม่ขึ้นไปเลี้ยงสมองเลย
ก้มก้มก้ม
เอาออกเลย
ด้านไหนอะที่มันไม่ออกอะเดี๋ยว
เอาออกยัง
อ่าโอเค
ไป
ก้มก้มเลย
ก้มไปสามสองหนึ่งไปเริ่ม
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
เอ้า
ไอ้เหี้ยนี่ก็หิวหลบ
เฮ้ยทำไมมันโดนจากข้างหลังวะ
มึงวิ่งมึงหลบดีๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงหลบดีๆมึงหลบดีๆดิ
เฮ้ยระวังปวดแขนกันเว้ย
ไม่มึงต้องหลบดีๆเว้ยถ้างั้นอ่ะถ้างั้นมึงต้องหลบดีๆเออไปไปจบเกมจบจบจบ
กี่ทีโอเค
เป็นสีที่โปรด
ต่อไปพร้อมยัง
พร้อม
อันนี้คือลูกทุเรียนเกียร์
โอเค
อันนี้ไม่เจ็บ
ไม่ชอบ
ไม่เราเราล้อหนามออกแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นได้เราล้อหนามเรียบร้อย
นับนับ
สามสามสองหนึ่งไป
เงยขึ้นมา
เป็นไงครับเป็นไงครับ
ลูกมันอ่อนๆนะมันก็เลยแน่นๆหน่อย
ไอ้เหี้ยแม่งพอพอลูกหนักแม่งไหลยาวอ่ะ
เดี๋ยวกล้ามมันหัก
เหี้ยพอลูกหนัก
ไปยังไงมึงรีบ
โอ้ยจัด
โอเคโอเคโอเคโอ๊ตสรุปโอ๊ตโดนไปสามทีนะ
สามทีคูณห้าก็เป็นสิบห้าเมื่อกี้
เออ
สิบห้าแค่หรอ
โอ้โหโคตรบางเลยเหี้ย
ไปล้อมัน
ไอ้เหี้ยเก่งเงี้ยโชว์เก่งเงี้ย
ถามจริงๆเคยเป็นนักมวยมาก่อนหรือเปล่าเนี่ย
หลบเป็นสมรักคำสิงเลย หลบเป็นสมรักคำสิงเลยโยหัวอีกเลย
โอ้ย โอ้ย
โอ้ยเนี่ยทั้งวันถ้ามึงหลบยังไงก็ไม่โดนหรอก
ก็เดี๋ยวเนี่ย
สนุกสนุกกันหน่อยดีวะเขาตั้งบทเพลงสนุกสนุกให้เราฟัง
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนเพลงอะไรฉีดยายันตายไปสมอง
ยัง
ตาย เปิดเพลง
เอ้า
เอา
เดี๋ยวยังไม่ทำเลย
ยังยัง
หนึ่งสองไป
เงย
เงยดิเงยเงย
ฉีดยาจะตายหมอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่โดนวะ
ไม่ไม่ไอ้เต้ไม่ตายเมียกูตาย ไอ้ตาก็ตายอ่ะ
ตบมั้ง
หนึ่งสองเงย
เอายัง
เอาเอาเลยเอา
เงยคอขึ้นเลยดิวะเออ
เออคอตรงๆหน่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วหยุดหยุดหยุด
พอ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 
ไปยัง อุ้ยเชี่ย อุ้ยเชี่ย
พอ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 โดนแล้ว
เออโดนทีนึงโดนทีนึงพอพอ
อุ้ยเชี่ยมันไม่ได้มึนเลยมึนหัวย้อนโยกไงสัส
สามสองหนึ่งไป
เงยดิ เงยขึ้น
เงยแล้วเหี้ย
ทำไมวะ
งอเป็นเต่าเลยไอ้เหี้ย
เออมันจะงอคอทำไมเรา
โอ้ยเฮียยัง
มันไม่ต้องหลบลูกขนุนแล้วหลบมือมึงก็พอ
มันไม่โดน
เออ
คอขึ้นหน่อย
เออมันต้องระยะนี้มันมันไม่โดน
อ่ะแล้วเนี่ยมาโป๊ะ
มึงแค่ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างงี้
อ่าอ่าเอายังไง
เอาหลบ
สามสอง
หลบเลย
เอาเริ่ม
หลบดิ
มึงก้มอีกแก
อุ้ย
หลบ
มึงมันไม่ถึงหัวมึงอะ
มันมันเหวี่ยงอยู่แต่มึงอะก้มมันทำให้
เอาอีกทีนึงอีกทีนึง
อ่า
เอาใหม่
นี่ยืนหลังตรงหลังตรง
อ่า
มันหนุนมันสั้นหลบดิ
ไป
เออหลบเลยหลบไปเรื่อยๆอย่างงอคอดิ
เออไปอ่าเอาเลิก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 โอเคจบ
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูจับไม่ไปดีเลยหยุดนะ
เฉียบเฉียบ
จบ
เห็นป่ะไม่ได้ใครแกล้งเลย
เปลี่ยนคนละไป
มึงดูเพื่อนกูไอ้สัตว์
ขอโทษแล้วกัน
เห็นว่าหนุนเป็นขวานเนี่ย
ผูกดีผูกยืนผูกตรงนี้นี่
ยัง
เออ
คิดว่ากูตบมึงหรือไง
เออ
มึงพูดเองนะกูยังไม่ถามเลย
เอาลองทรงพี่ไอ้บ้าไอ้เหี้ยเขาปิดตา
ผมยัง เอาโชว์ให้มันดูว่ามึงขำอย่าอย่าขำข้างหลังดิกูระแวงไอ้เหี้ยเอายัง อันนี้คนสุดท้ายนะฮะ
อย่าให้กูพร้อมนะเดี๋ยวกูบอก
คนสุดท้ายต๊อปฉัตรไพลิน
สามสองหนึ่งไป
เงยดิ
อุ้ย
ไม่โยกซ้ายขวาวะ
โยกต้องโยกซ้ายขวาจะไม่โดน
โอ้
มึงโยกหลบซ้ายขวาเออ
เออโยกดิเนี่ยมึงโดน
ไวไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
หลบได้ไงวะเฮ้ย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 
เดี๋ยวมึงต๊อปทีเมื่อกี้
ประมาณ
สามสิบแปดล้านดี
สี่ห้าทีได้อยู่
อ่ะสองห้าที โอเค โอเคผมก็จบแล้วนะฮะสำหรับสองเกมขวดบ้างขนุนบ้าง เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บขนุนนะนะ
เหี้ยเดี๋ยวตี
ไม่เห็นก็โฟกัสเลย
โอ้โหอ่ะสรุปใครใครโดนน้อยสุดไอ้เสโดนน้อยสุด
โดนทีหนึ่งเต๋โดนหนึ่ง
มันยังคุยกับกูเรื่องผลอยู่เลย
ผมโดนสอง
อ่ากูโดนสี่
กูโดนห้า
เอ้โดนเท่าไหร่
สามสิบแปดล้านที
สามสิบแปด
เออไอ้ป๋องโดนครึ่ง
เออไอ้บอกโดนมีตาม
โอเค
โอเคจบลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ